มีพี่น้องมากมายหลายท่านนะครับที่ถามกันมาเยอะนะฮะเรื่องการยกโทษบาปของพระเจ้าโดยทางพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เนี่ยการยกโทษบาปของพระเจ้าไม่ได้เกี่ยวกับการกระทำของเราไม่ได้เกี่ยวกับเหตุผลไม่ได้เกี่ยวกับปริมาณของบาปไม่ได้เกี่ยวว่าเราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการที่เราจะทำบ่อยหรือหรือนานๆทำทีไม่เกี่ยวอะไรเลยนะฮะการยกโทษบาปของพระเจ้า อยู่ที่พระโลหิตนะครับ คือทุกครั้งที่เราสารภาพเนี่ย พระเจ้าไม่ได้สนใจ การสารภาพของเราเพียงแต่ว่าเรา เสียใจ เรารู้สึกผิดบาปเรารู้สึกมีจิตใจสำนึกที่แบบว่าคือเสียใจมากๆนะครับเราเนี่ยไม่ต้องการที่จะทำบาปแต่ผู้เชื่อมากมายทุกวันนี้เนี่ยก็ยังกลับไปทำบาปอยู่ในแต่ละวันนะครับนอกจากว่าเราเข้าสู่กระบวนการเติบโตกลายเป็นผู้ชนะเป็นบุตรแล้วและเป็นพ่อแล้วนะฮะอันนี้คือเราจะทำบาปน้อยลงนะครับเอาละครับสำหรับเรื่องการ ยกโทษบาปของพระเจ้านะฮะในแต่ละวันที่พระเจ้ายกโทษให้เราและเราทำบาปและเรากลับมาสารภาพเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับอะไรกับเรื่องความรอดในวันสุดท้ายนะครับแต่เกี่ยวข้องกับความรอดในแต่ละวันหมายความว่ายังไงความรอดในแต่ละวันก็คือการที่เรา ตั้งมั่นในจิตใจในชีวิตของเราเนี่ยให้อยู่ในความสงบสุขกับพระเจ้าและเราสามารถรับการหล่อเลี้ยงจากน้ำมันจากพระวิญญาณเนี่ยให้เติมเต็มได้และเราสามารถ รับน้ำแห่งชีวิตคือสันติสุขที่ไม่กระหายอีกเลยจากพระเจ้าอย่างต่อเนื่องเป็นชั่วโมงชั่วโมงไปนะครับเอเฟซัสบทที่สองข้อแปดถึงข้อเก้านะครับกล่าวว่าความรอดเนี่ยเราได้มาโดยทางพระคุณซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการกระทำนะครับ และความรอดเนี่ยเป็นของขวัญของขวัญก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเพื่อจะแลกเอาความรอดจากพระเจ้าให้ได้มาซึ่งความรอดจากพระเจ้านะครับคือเราเชื่อและขอรับความรอดนั้นพระเจ้าก็ให้เรานะครับ และโรมบทที่สิบเอ็ดข้อที่หกนะครับกล่าวว่าความรอดเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับการปฏิบัติอะไร ความรอดคือรอดโดยพระคุณถ้าหากพระคุณมีการปฏิบัติเข้ามาเกี่ยวข้อง พระคุณก็ไม่ใช่พระคุณอีกต่อไปนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า เมื่อเราเชื่อแล้วเนี่ยจะไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ผลในที่นี้ก็คือการมีความหิวกระหาย มีจิตใจที่ปรารถนาต้องการเรียนรู้เรื่องของพระเจ้าเรื่องชีวิตใหม่เรื่องความเชื่อเรื่องสวรรค์นรกเรื่องราชอาณาจักรของพระเจ้า หลายๆเรื่องนะครับที่จะตามมานะฮะ เราปรารถนาที่จะรับบัพติศมา เราปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้าเรามีความปรารถนาที่จะอยู่ในฝ่ายวิญญาณอะไรประมาณนั้นนะครับคือไม่ใช่แบบว่าเชื่อแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอันนั้นไม่ใช่ความเชื่อที่แท้จริงแต่นั่นเป็นความเชื่อที่ตายแล้วนะครับความเชื่อที่มีชีวิตอยู่ที่ไม่ตายเนี่ยก็คือเราจะดิ้นรนแสวงหาอาหารการเติบโตการดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังและการรับใช้พระเจ้าในขั้นต่อมานะครับเพียงแต่ว่าผลนั้นจะมีมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองครับผมแต่ผลเหล่านั้นนะครับเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราเนี่ย มีความเชื่อที่แท้จริงและความเชื่อนี้นำมาซึ่งถึงความรอดได้นะครับและผลเหล่านั้นนะครับ ไม่ได้มีส่วนอะไรที่จะทำให้เรารอดแต่เป็นเครื่องพิสูจน์เท่านั้นว่าเรามีความเชื่อที่แท้จริงนะครับซึ่งหลักการแห่งความรอดในยุคพระคุณนี้ก็คือเชื่อเท่านั้นเราก็จะได้รับความรอดและความเชื่อที่ถูกต้องความเชื่อที่ไม่ใช่ความเชื่อที่ตายแล้วเนี่ย ก็คือความเชื่อที่มีผลของพระวิญญาณผลของชีวิตใหม่ผลของชีวิตในพระคริสต์เนี่ยเกิดขึ้นตามมาไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคนะครับเรื่องการยกโทษบาปนะฮะคือเกี่ยวข้องกับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์นะครับ และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เนี่ยจัดการกับความบาปทุกแบบทุกชนิดเลยนะครับหนึ่งคือยกโทษบาปให้เราทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตได้และพระโลหิตนะครับ ช่วยให้เราเนี่ยเข้ามาหาพระเจ้าได้ทุกวันทุกเวลานาทีโดยที่เราไม่ต้องกลัวพระเจ้าอีกต่อไปนะครับเราจะทำผิดทำบาปมากมายแค่ไหนทำบ่อยแค่ไหนไม่สำคัญนะครับเมื่อเรามาหาพระเจ้าเราบอกว่าข้าพระองค์มาหาพระองค์ทางพระโลหิตพระเจ้าก็จะต้อนรับเรานะครับไม่ว่าในเวลานั้นเราโกรธใครอยู่หรือเรา หยิ่งผยองพองตัวหรือเรามีความโลภอะไรก็ตามนะครับไม่สำคัญนะพระเจ้าก็จะต้อนรับเรานะครับเพราะว่า พระเจ้าสัญญาในฮีบรูบทที่สิบข้อที่สิบเก้านะครับ ซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสผ่านอาจารย์เปาโลว่า เราจึงมีใจกล้า มีใจกล้านะครับที่จะเข้ามาทางพระโลหิตนะฮะคือเข้ามาหาพระเจ้าได้โดยทางพระโลหิตนะครับสำหรับเรื่องบาปนะครับโอเค ไม่ว่าจะเป็นบาปใหญ่หรือบาปเล็กพระเจ้าก็จะยกโทษให้ไม่ว่าจะเป็นบาปที่เราทำบ่อยๆหรือนานๆทำทีพระเจ้าก็จะยกโทษให้นะครับ หรือว่า ไม่ว่าจะเป็นบาปที่เราทำในที่ลับลี้ไม่มีใครเห็นหรือเราทำในที่เปิดเผยนะครับพระเจ้าก็จะยกโทษให้นะฮะ บาปที่เราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม บาปที่ไม่มีใครอภัยให้มนุษย์ไม่ยกโทษให้เรานะฮะแต่พระเจ้าก็จะยกโทษให้เราอย่างที่ผมพูดมาแล้วนะครับคือบาปทั้งในอดีตในปัจจุบันและในอนาคตนะครับพระเจ้าก็จะยกโทษให้ทั้งหมดเลย อันนี้ปรากฏอยู่ในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เก้าครับผมถ้าหากเราสารภาพบาปของเราพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกโทษบาปและทรงชำระเราให้พ้นจากการบาปทั้งสิ้นหรือการอธรรมทั้งสิ้นนะครับและพระเยซูสัญญากับเปโตรใช่ไหมเกี่ยวกับความรักแท้การยกโทษที่แท้จริงของพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่เหมือนของมนุษย์เรานะฮะเจ็ดครั้งพอไหมแต่สำหรับการยกโทษของพระเจ้าเนี่ยก็คือไม่มีขีดจำกัดไม่มีเหตุผลนะฮะคือเจ็ดสิบคูณเจ็ดครับผมสาเหตุที่พระเจ้ายกโทษให้เรา ก็เพราะว่าพระเยซูจ่ายแล้วนะครับพระเยซูเป็นผู้จ่ายโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์นะครับใช้หนี้บาปของเราทั้งหมดแล้วนะฮะ ทุกครั้งที่เราสารภาพบาปนะครับการยกโทษของพระเจ้าก็ตามมาทันทีนะครับ อันนี้เป็นระบบนะครับพระเจ้าตั้งเป็นระบบ เพื่อยกโทษให้เราไม่ใช่ว่าวันนี้มีใครสักคนหนึ่งอธิษฐานสารภาพพระเจ้าก็มานั่งดูนะฮะพระเจ้าก็มองดูแล้วก็คิดพิจารณาดูว่าเอ๊ะยกโทษให้ดีไหมเอ๊ะห้านาทีสิบนาทีรอก่อนไหมพิจารณาดูก่อนไม่ครับผมเมื่อมีการสารภาพอยู่ที่ไหนการยกโทษก็อยู่ที่นั่นนะฮะเมื่อคำสารภาพของเรานะครับจบลงเรายิ้มและขอบพระคุณพระเจ้าขอให้เชื่อนะครับว่าขณะนั้นเดียวนั้นนะครับพระเจ้ายกโทษแล้วนะฮะ แล้วเราก็ตามด้วยการขอบพระคุณพระเจ้าคือสมมุติว่านะผมทำผิดมาผมทำผิดกับพี่น้องและผมมาสารภาพบาปต่อพระเจ้าเนี่ยก็บอกว่าเออพระเยซูพระเจ้าพระบิดาขอทรงยกโทษบาปแก่ข้าพระองค์ด้วยข้าพระองค์เสียใจข้าพระองค์จะไม่ยอมแพ้ ขอเมตตาอภัยข้าพระองค์เถิด และหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอบพระคุณยิ้มนะครับว่าโอ้ขอบพระคุณพระเยซูขอบพระคุณพระบิดาที่ทรงยกโทษให้แก่ข้าพระองค์แล้วนะครับ แล้วเรายิ้มนะฮะเพราะว่าพระเจ้าสัญญาแล้วไงพระเจ้าสัญญาว่าถ้าหากว่าเราสารภาพบาปพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะยกโทษให้เรา ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการยกโทษเนี่ย นำมาซึ่งผลประโยชน์ผลดีนะครับคือพระเจ้าต้องการที่จะทำงานอยู่ภายในเรายี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดวันเพราะว่าทุกวันนี้การทำงานของซาตานก็มีมากนะครับพระเจ้าไม่เคยอยู่นิ่งนะครับที่จะช่วยเราให้เราเนี่ยเข้ามาสนิทเข้ามาใกล้ชิดกับพระเจ้าเพื่อรับการชำระเพื่อรับการเปิดตาเพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยจำเริญขึ้นในพระคุณของพระองค์นะครับและถามว่าถ้าหากเราทำผิดเนี่ยและพระเจ้ายกโทษให้เรา แล้วมีอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นตามมา สำหรับเรากับพระเจ้านะครับเราก็ได้คืนดีกันนะฮะคือเรากับพระเจ้าเนี่ยไม่มีอะไรต่อกันอีกแล้วนะครับทุกครั้งที่เราสารภาพเราก็คืนดีกับพระเจ้าและไม่มีอะไรที่จะกีดกั้นเราให้เข้ามาหาพระเจ้าได้ แต่นะครับถ้าหากว่าเราทำผิดกับใคร เราก็ต้องใช้หนี้กับคนนั้นนะครับคือสมมุติว่าผม ทำร้ายใครสักคนหนึ่งนะฮะแล้วสารภาพบาปต่อพระเจ้าพระเจ้าก็จะยกโทษให้แต่ผมต้องใช้หนี้กับคนนั้นนะครับคือต้องไปขอโทษเขาและต้องใช้ค่าเสียหายนะฮะซึ่งเขาจะเรียกร้องมากน้อยเท่าไหร่อันนั้นเป็นเรื่องต่างหากนะครับไม่เกี่ยวกับพระเจ้า แต่พระเจ้าสามารถนะครับช่วยเราให้โทษหรือให้ปัญหาเหล่านั้น เบาลงได้จากหนักกลายเป็นเบาจากยากกลายเป็นง่าย เพราะว่าพี่น้องคริสเตียนส่วนมากมักจะเข้าใจผิดนะครับคิดว่าถ้าพระเจ้ายกโทษให้แล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายหนี้กับมือที่สามหรือบุคคลที่สามที่เกี่ยวข้องกับการทำผิดทำบาปของเราอันนั้นไม่ครับผมถ้าหากผมทำผิดกฎจราจรทำผิดกฎบ้านกฎหมายบ้านเมืองนะครับ พระเจ้ายกโทษให้แล้วแน่นอนนะแต่บ้านเมืองกฎหมายเนี่ยต้องเอาเรื่องผมใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับผมก็ต้องจ่ายหนี้ค่าเสียหายที่ผมทำไปนะครับ แต่ ด้วยความรักความเมตตาของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็อาจจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราได้ถ้าหากเราทูลขอพระเจ้าขอความเมตตาขอความรักของพระเจ้าขอพระกรุณาของพระเจ้าทำงานนะฮะคือขอร้องพระเจ้าเนี่ยว่าโอ้มันหนักเกินไปขอให้เบาลงพระเจ้าก็จะเมตตาเราอันนี้ขึ้นอยู่กับพระเจ้านะฮะอีกครั้งนะครับฮีบรูบทที่เก้าข้อที่สิบสองนะครับพระเยซูนำพระโลหิตของพระองค์ขึ้นไปที่พระวิหารในสวรรค์นะครับและถวายแด่พระเจ้าพระเจ้ายอมรับพระโลหิตนี้และตั้งไว้ให้เป็นการไถ่นิรันดร์ การไถ่นิรันดร์นี้คือการไถ่บาปเมื่อเราเชื่อพระเยซูรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา เราก็ได้รับความรอดนิรันดร์และการไถ่บาปที่สองนะครับที่พระเจ้าตั้งไว้ก็คือเมื่อเราทำผิดในแต่ละวันเนี่ยเราสามารถสารภาพบาปต่อพระเจ้าทุกๆวันทุกๆเวลานาทีได้ไม่มีวันไหนไม่มีเวลาไหนที่พระเจ้าปฏิเสธเราไม่ยอมฟังคำสารภาพของเรานะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่า พระโลหิตของพระเยซูมี คุณค่ามากมายเหลือเกินนะครับซึ่งมนุษย์เราเนี่ยมองไม่เห็นคุณค่าเราคิดว่าเอ๊ะถ้าสารภาพบาปแล้วเนี่ยต้องกลับใจพระเจ้าจึงจะยกโทษให้เมื่อเรากลับมาสารภาพครั้งใหม่อันนั้นไม่ครับผม เรากล้าทำผิดเรากล้าสารภาพพระเจ้าก็กล้ายกโทษให้เรานะฮะซึ่งคนที่เดือดร้อนก็คือเราและมือที่สามนะครับแต่พระเจ้าไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะฮะเพราะว่าเมื่อเราทำผิดเราก็รู้สึกผิด สำนึกผิดภายในใจเราก็รู้สึกไม่สบายใจเราก็เป็นทุกข์ใช่ไหมแต่พระเจ้านะครับพระองค์ทรงตั้ง ระบบการไถ่บาประบบการยกโทษบาปให้เราแล้วนะฮะพระเจ้าก็รออยู่ว่าวันไหนเราจะมาสารภาพเมื่อมีการสารภาพอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่การยกโทษก็อยู่ที่นั้นเดี๋ยวนั้นเลยนะครับขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่จะเข้าใจคุณค่าที่ครบถ้วนของพระโลหิตของพระเยซูคริสต์นะครับเพื่อการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยจะสามารถเข้ามาหาพระเจ้าได้ทุกวันทุกเวลานาทีสารภาพบาปต่อพระเจ้าได้นะครับและ ผลที่ตามมานะครับ เราจะได้รับการชำระและเรามีความผูกพันที่ดีกับพระเจ้าและมองพระเจ้าในแง่ใหม่นะครับคือไม่กลัวพระเจ้าอีกต่อไปยุคนี้ยุคพระคุณนะครับพระเจ้าสำแดงพระคุณสอนพระคุณนะครับที่มีพระเมตตาพระกรุณาของพระเจ้าเนี่ยมากมายต่อคริสเตียนพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้เราเข้าใจนะครับว่ายุคเดิมพระเจ้าทำยังไงยุคใหม่พระเจ้าบริหารแผนการงานของพระเจ้าในแต่ละยุคเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ